สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องคือเก่าครับมื้อนี้บ่าวหน่องอยู่ศาลแม่ฮันนี่ครับ บ่าวหน่องก็มาตามตัวเลขอยู่ศาลแม่ฮันนี่ ผู้ใดไปผู้ใดมาบ่าวหน่องก็มานั่งอัดคลิปเพื่อจะได้ โชคไปฝากทุกคนงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 66 ครับผม มื้อนี้ที่บ่าวหน่องมา บ่าวหน่องไปเจอ FC ครับคนหนึ่ง เพิ่นมีความฝันมาเว้าสู่ฟัง แต่เพิ่นบอกว่า ให้บ่าวหน่องมานั่งเว้าอยู่หน้าศาลแม่ฮันนี่ได้บ่ บ่าวหน่องก็เลยว่าได้อยู่ครับ ถ้าฝนบ่ตกเด้ ถ้าฝนบ่ตกเดี๋ยวบ่าวหน่องสิมานั่งเว้าความฝันของเพิ่นอยู่หน้าศาลแม่ฮันนี่ เพราะว่า เพิ่นฝันเกี่ยวกับ ศาลแม่ฮันนี่ครับ เพิ่นก็เลยให้บ่าวหน่องมานั่งอยู่นี่มานั่งเว้าอยู่นี่ บ่าวหน่องก็เลย ว่าเดี๋ยวบ่าวหน่องจัดการให้ว่าซั่นบ่ยากว่าแต่เว้าความฝันให้ฟัง เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิมานั่งเว้า เพิ่นว่า ถ้าเป็นไปได้เอารูปแม่ฮันนี่ ขึ้นนำเด้อว่าซั่นได้ครับเดี๋ยวบ่าวหน่องจัดการให้เนาะ เพิ่นบอกว่า เพิ่นฝันมานี่ได้สองคืนแล้ว ฝันมาได้สองคืนแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่ทันเห็นกันกับบ่าวหน่องบัดนี้มาเห็นกันโดยบังเอิญ ก็เลยว่าเออ เห็นกันเพิ่นก็เลย เว้าสู่ฟัง อันเพิ่นบอกว่า เพิ่นได้มาไหว้แม่ฮันนี่ อยู่ศาลเพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นเคยไปแล้วล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเคยมาศาลแม่ฮันนี่แล้ว สองเทื่อเพิ่นว่า เพิ่นก็ได้โชคทั้งสองเทื่อ มามื้อนี้ เพิ่นว่าเพิ่นฝันเพิ่นว่าเพิ่นฝันมาได้มาไหว้แม่ฮันนี่ แล้วบัดนี้ เพิ่นมาเห็นเพิ่นก็มาเห็นผู้หญิง คนหนึ่งที่นั่งอยู่นี่ แต่เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใด แต่ว่า หน้าตาสวย เป็นผู้หญิง เพิ่นบอกว่า มานี่มาใกล้ๆสิเว้าหยังสู่ฟังเพิ่นว่าจั่งซี้ ในความคิดน่ะเพิ่นก็เชื่อเด้ เพิ่นก็เชื่อว่าเป็นแม่ฮันนี่แต่ว่า หน้าตาบ่คล้ายกันปานใดแต่ว่าเป็นผู้หญิงสวยเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยบอกว่ามีหยัง บัดนี้เพิ่นว่ามานี่มานั่งใกล้ๆนี่เพิ่นว่ามานั่งใกล้ๆนี่ พอบัดนี้ เพิ่นก็เลยล้วง เอาเงินในกระเป๋าให้ ผู้หญิงคนนั้นก็เลยล้วงเอาเงินในกระเป๋าให้ เพิ่นล้วงมา มีสองแบงค์ มีแบงค์ร้อย มีแบงค์ร้อยแบงค์หนึ่ง กับแบงค์50แบงค์หนึ่ง เพิ่นก็เลยบอกว่า เก็บไว้ ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเก็บไว้ บัดนี้ แม่เพิ่นก็เลยบอกว่า เอ้า คือได้เอามาให้ เพิ่นว่าเออเก็บไว้ เก็บไว้ เอาให้ก็คือเอาให้ว่าซี้ ความฝันนี่เป็นของ แม่เพ็ญนะครับ แม่เพ็ญ เพิ่นก็บอกว่า เอาไว้ เอาให้แล้วก็ต้องเอาไว้ บัดนี้เพิ่นว่า บ่เอาบ่ได้บ่ บ่ได้ ต้องเอาไว้ เอาให้ก็คือเอาให้ เพิ่นว่าจั่งซี้ พอบัดนี้ พอเพิ่นได้ปึ๊บ เพิ่นก็เลยเอาใส่มือเพิ่น เพิ่นก็เลยเอาใส่มือเพิ่น เพิ่นก็กำใส่มือไว้ เพิ่นก็เลยบอกว่า สิบอกเลขบ่ เพิ่นว่า บ่ได้บอกเลข เอาเงินให้ เพิ่นว่าจั่งซี้ บ่ได้บอกเลข เอาเงินให้ เพิ่นก็เบิ่งก็เป็นเงิน 150 บาทอยู่ในมือ เพิ่นบอกว่า เก็บไว้ เอาให้ก็เก็บไว้ ก็เลย บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า จั่งใดก็งวดนี้ก็ให้ได้มีโชคเด้อ เพิ่นว่า เพิ่นก็เลย ผู้หญิงในฝันน่ะเพิ่นว่า ก็บ่แน่ เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นก็บอกแค่ว่า ก็บ่แน่ อยากได้ก็ซื้อเอา เพิ่นบอกแค่นี้ เพิ่นก็เลยบอกให้บ่าวหน่องฟัง อายุแม่เพ็ญ 50 เพิ่นว่า ที่เพิ่นแปลกก็คือ เลขมันคล้ายกันกับอายุเพิ่น ที่เพิ่นแปลก และเพิ่นก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้นำ เพิ่นซื้อ 5005 ไว้อย่างละ 20 ใบ แล้วก็ 5115 เพิ่นก็ซื้อไว้อย่างละ 20 ใบ เพิ่นว่าบ่เคยฝันแบบนี้ เพิ่นก็เลยซื้อไว้ เพิ่นซื้อ 5005 5115 เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้อย่างละ 50 ใบ อายุแม่เพิ่น อายุแม่เพ็ญ 50 ย่าง 51 เดือนหน้านี่ก็ครบ 51 เดือนนี้ก็เดือนพฤษภา เดือนมิถุนาก็ครบ 51 เพิ่นก็เลยแปลกว่า มันคือมาตรงกันกับอายุเพิ่น บ่าวหน่องก็บอกก็บ่ฮู้แล้ว จักสิว่าจั่งใดเนาะ ก็ลองฟังเบิ่ง ลองพิจารณาเอาครับ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไปหาหลวงปู่สวงบ้านจะบก บ่าวหน่องก็สิไปหาหลวงปู่สวงบ้านจะบก บ่แน่บ่าวหน่องก็สิไปหลวงปู่สวงอยู่ไอ้วัดบ้านขะยุง วัดบ้านขะยุง บ่าวหน่องก็สิไป บ่าวหน่องก็สิไปจุดธูปขอโชคหลวงปู่สวงบ้านจะบกคือเก่า จั่งใดก็คอยติดตาม งวดวันที่ 16 พฤษภา 66 เป็นจั่งใดครับ เลขฝันแม่เพ็ญ มักนำบ่ แต่ผู้ใดตีได้ตัวใด ก็คือ มาคอมเมนต์ แต่เพิ่นบ่ตีเอาหยังเลย เพิ่นตีเอาแค่ว่า ผู้หญิงให้เงินเพิ่นน่ะ 150 บาท แม่เพ็ญเพิ่นซื้อเอาแค่นั้น ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่ง เพิ่นก็เป็นเอฟซีบ่าวหน่องนี่ล่ะ เพิ่นก็มักมาเบิ่งช่องบ่าวหน่อง เพิ่นก็บอกว่าอยากมีโอกาสได้มาเว้าความฝันให้บ่าวหน่องฟัง และอยากให้บ่าวหน่องเอามาลงในช่อง ความฝันน่ะ เพิ่นว่าเป็นจริงแล้ว <laughs> เป็นจริงแล้วเพิ่นว่า ความฝันเป็นจริงแล้ว ให้บ่าวหน่องมาเว้าในช่องเป็นจริงแล้วเพิ่นว่า จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เลขแม่เพ็ญครับ มีคนเอาเงินให้อยู่ศาลแม่ฮันนี่ 150 บาท 150 บาท อายุแม่เพ็ญ 50 ย่าง 51 เดือนหน้าก็ครบ 51 อันนี้เพิ่นก็ 50 ปลายแล้ว แล้วก็เดือนหน้าก็สิครบ 51 จั่งใดก็ลองเบิ่ง ลองพิจารณาเบิ่ง มักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจนะครับเนาะ จั่งใดก็มารับโชคไปนำกันคือเก่า บ่าวหน่องก็สิหาตัวเลขอยู่ศาลแม่ฮันนี่นี่ล่ะ ไปฝากทุกคน เพื่อเป็นแนวทาง เลขหลายคนอาจสิหลายโต แต่ถ้าก็อาจจะมีโตที่เฮามัก คันโตที่เฮามักเฮาก็ซื้อเอา โตใดเฮาบ่มักเฮาก็บ่ต้องซื้อ แต่ก็บ่แน่ครับ โตที่บ่มัก มันอาจสิออกก็ได้ งวดนี้ก็มารับโชคไปนำกันคือเก่า คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทาง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องนำแน่ บ่าวหน่องก็บ่มีหยังมาฝากหรอกครับ ก็มีแต่ใจดวงน้อยๆ แล้วก็ตัวเลขนี่ล่ะ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา มีเงินใช้ตลอดปีตลอดไป ขอบุญบารมีแม่ฮันนี่ มอบโชคให้ลูกหลาน แล้วก็มอบโชคให้แม่เพ็ญนำ จั่งใดก็มาตามกันต่อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ